สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
พวกเราทุกคนมีแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้น แล้วก็สั้นมากถ้าเทียบกับจักรวาลที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ พวกเราทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้านอะไรก็ได้ ถ้า พวกเราฉลาดใช้เวลา
อ้าวจานทำอะไรจาน นะนะยังไม่หยุด ทำอะไร
กระปุกใบนี้เต็มหรือยัง
เต็มแล้วครับ อืมจะปลูกอะไรอาจารย์
แล้วตอนนี้เต็มหรือยัง
ครับ
แล้วทีนี้กระปุกเต็มหรือยัง
เต็มแล้วครับเต็มเลย
<laughs> ใช่
อ๋อ
อะไรอะไรของอาจารย์แล้วนั่นน่ะ
อ้าวจาน จะดื่มซะละแม่
ผมต้องการให้ทุกคนจำไว้ว่ากระปุกนี้เปรียบเหมือนชีวิตของคุณ ลูกกอล์ฟเปรียบเหมือนสิ่งสำคัญของชีวิตครอบครัวเพื่อนฝูงสุขภาพและความฝันก้อนกรวดก็คือสิ่งสำคัญรองลงมารถอาชีพการงานบ้าน ส่วนทรายก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญต่างๆถ้าคุณใส่ทรายลงไปในกระปุกก่อนคุณก็จะไม่มีพื้นที่เหลือพอสำหรับก้อนกรวดหรือว่าลูกกอล์ฟซึ่งมันก็คือชีวิตคุณนั่นแหละ ถ้าคุณใช้พลังงานและเวลาทั้งหมดไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆคุณจะไม่มีเวลาเหลือพอสำหรับสิ่งสำคัญที่มีความหมายกับชีวิตคุณ จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีผลกระทบกับความสุขของคุณ พยายามใส่ลูกกอล์ฟลงไปก่อน พวกเรื่องที่สำคัญจริงๆเรียงลำดับความสำคัญ เพราะว่าเรื่องอื่นๆที่ไม่สำคัญก็เป็นแค่ทราย เชิญ เอ่ออาจารย์ครับแล้วเบียร์เปรียบเหมือนอะไรล่ะครับ <laughs> นี่ใช่ที่คุณถามนะมันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าชีวิตคุณจะเต็มแค่ไหนมันก็ยังมีที่ว่างพอสำหรับเบียร์สองสามขวดเสมอ
ถามไปได้ โดนใจ